มาจ้าด้นสยาม4ทิศใกล้จะลอยกระทงเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมีการรวบรวมนะคะ สถานที่ที่เขาจัดงานลอยกระทงประจำปี 2563 แบบทั่วสารทิศทั่วประเทศไทยเลยทีเดียว
ยูฮู
นะซึ่งวันนี้ต้องมาบอกว่านะเรามีกันแบบหลายสถานที่มาก แล้วก็วันลอยกระทงเนี่ยคุณผู้ชมก็คือจะอีก 2 วัน
วันเสาร์นี้
วันเสาร์นี้นะคะ โดยทุกภาคของไทยก็จะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ สวยงามตามท้องประเพณี
ครับผม
ตามประเพณีท้องถิ่น
ครับ
คำนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ
ได้
อ่ะแต่ว่าต้องบอกว่าปีนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงของโควิด -19 นั่นแหละ มันก็อาจจะมีการจัดงานที่แบบดูแบบแปลกๆไปหน่อย
ก็ตาม New Normal
อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะว่าที่ไหนเขาจัดงานอะไรและมีกิจกรรมอย่างไรบ้าง แล้วก็มีในเรื่องของการที่จะต้องระวังอะไรบ้างนะคะในช่วงโควิด -19 แบบนี้ไปกันเลยค่ะ
ที่แรกเลยนะครับ งานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวง ประจำปี 2563 จังหวัดตาก งานนี้มีขึ้นระหว่างวันที่ 31 ตุลาถึง 1 พฤศจิกายน ณ บริเวณ ริมสายธารลานกระทงสาย เชิงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี ชมการอัญเชิญพระประทีปพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์รวม 9 พระองค์ ขบวนแห่เรือกระทงสาย ขบวนแห่สายกระทงทั้ง 7 สาย ณ เวทีกลางน้ำปิง พบกับกิจกรรมสร้างสรรค์นิทรรศการประกวดภาพถ่าย การแสดงการลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวง และการจำหน่ายสินค้าโอท็อปราคาย่อมเยา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากและกระทงสายเมืองตากครับ
ต่อมานะคะเป็นงานเทศกาลโคมแสนดวงที่หละปูนกันบ้าง เมืองลำพูนนะคะ แล้วก็งานนี้เป็นชื่องาน River Festival ลำพูนครั้งที่ 2 ส่วนหนึ่งของงานประเพณีลอยกระทง หรือว่าประเพณียี่เป็งที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาพระธาตุหริภุญชัย และถวายสักการะพระนางจามเทวีปฐมกษัตริย์แห่งเมืองลำพูนค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะมาร่วมบูชามาถวายโคม แขวนโคมแด่องค์พระธาตุหริภุญชัยณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร และลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูน ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคมนะคะ ซึ่งทางจังหวัดลำพูนก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของมาตรการควบคุมโรค และการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 รองรับด้วย ลอยกระทงต่อมา
ที่ 3
โพธารามจังหวัดราชบุรี ทางเทศบาลเมืองโพธารามนะคะ ขอเชิญชวนร่วมงานประเพณีลอยกระทงเมืองโพธารามณบริเวณริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลองอำเภอโพธารามงานเขาจัดกันยาวเลย 26 ตุลาคมนะคะ จัดกันอยู่จนถึง 1 พฤศจิกายน ชมการแข่งเรือยาวเมืองคนสวย การประกวดนางนพมาศนะแล้วก็การประกวดขบวนแห่สวยงามด้วยนะโดยที่ราชบุรีเนี่ยจริงๆมีอีกงานหนึ่งด้วยที่นี่เขาคึก้คักนะคะ
โอ
อ่ะ Candle and Moonlight Festival จุดแสงเทียนใต้แสงจันทร์นี่
โอ้โห
งานนี้เขาจัดกัน 30 31 1 พฤศจิกายน
โอ้ ยนักร้องเพียบ
ที่ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาอำเภอเมืองราชบุรีนะในงานก็จะมีพวก Light and Sound Effect ตระการตานะคะ อิ่มอร่อยกับมหกรรมอาหารนานาชนิด ชมการแสดงละครเวทีอธิษฐานสายนาทีราชบุรีปัทภีจอมราชันนี่รวมไปถึงมหกรรมการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังด้วยล่ะ
ที่ที่ 5 ครับพัทยาครับงานประเพณีลอยกระทงพัทยาจังหวัดชลบุรีครับโดยเมืองพัทยาเขามีกำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทงเมืองพัทยาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในวันที่ 31 ตุลาคมณบริเวณลานกิจกรรมชายหาดพัทยากลางชมการประกวดกระทงจากวัสดุธรรมชาติและกิจกรรมสนุกสนานมากมายพร้อมกับการออกร้านจากชุมชนดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ฝ่ายส่งเสริมวัฒนธรรมเมืองพัทยาหรือ Facebook PR พัทยาครับที่ที่ 6 ครับสมุทรสงครามประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมาอย่างยาวนานของชาวสมุทรสงครามชมการลอยกระทงกาบกล้วยกว่า 200,000 ใบการประกวดกระทงและเรือไฟสวยงามชิงถ้วยพระราชทาน ประกวดนางนพมาศแม่ลูกและร่วมกิจกรรมวัฒนธรรมพื้นบ้านณวัดภูมิรินทร์กุตีทองอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามวันที่ 31 นี้นะครับ
ต่อมานะคะประเพณีลอยกระทงค่ะการแข่งขันเรืออีโปงประจำปี 2563 นะคะอันนี้ที่ ไม่ใช่บึงหัวทะเลจังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยเทศบาลตำบลหัวทะเลนะคะขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงและการแข่งขันเรืออีโปงประจำปี 2563 ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 ตุลาคมนะคะซึ่งภายในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเรืออีโปงกีฬาภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างนี้การประกวดหนูน้อยนพมาศและการประกวดหนูน้อยเทพบุตรเรืออีโปงสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะที่ Facebook ประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลหัวทะเลค่ะ ต่อมานะคะที่ที่ 8 กันแล้วใช่ไหม
8ครับ
อันนี้เป็นที่
ภูเก็ต
ภูเก็ตนะคะกับงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2563 ลอยริมเล at ป่าหลาย จังหวัดภูเก็ต โดยเทศบาลตำบลฉลองนะคะ ขอเชิญร่วมสืบสานงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2563 ลอยริมเล at ป่าหลาย ในวันที่ 31 ตุลาคมนะคะ ที่สะพานท่าเทียบเรือป่าหลาย ชมการประกวดหนูน้อยนพมาศ มีขบวนแห่รบบุพชาติกระทง รำวงเวียนครก รวมถึงก๊อปปี้โชว์ด้วย
ที่ที่ 9 ครับสมุทรปราการครับ งานลอยกระทงเมืองโบราณ จังหวัดสมุทรปราการ โดยเมืองโบราณสมุทรปราการ ขอเชิญทุกท่านร่วมงานลอยกระทงเมืองโบราณ แสงเสียงสุขศิลป์ในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปณเมืองโบราณครับ พบกับร้านค้าของอร่อยกว่า 100 ร้าน และกิจกรรมอีกมากมาย เข้าร่วมงานฟรีบริเวณฟรีโซน และลานสนามจันทร์ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เมืองโบราณสมุทรปราการครับผม ที่สุดท้ายที่ที่ 10 ครับ จังหวัดพะเยาครับ งานลันละลอยคอยเธอที่กวานพะเยาครับ
อืม
จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 30 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาครับ ณ ข่วงนกยูงหน้ากวานพะเยา จังหวัดพะเยามาร่วมสนุกกับการแต่งกายย้อนยุคย้อนวัย ท่ามกลางบรรยากาศลอยกระทงริมกวานพะเยา และชิมชมช็อปในตลาดนัดย้อนวันวาน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หอการค้าจังหวัดพะเยาโทรศัพท์ 054 483 903 ครับ เทศบาลเมืองพะเยาโทรศัพท์ 054 483 908 และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงรายโทรศัพท์ 053 717433 ครับผม